ร่ายนครชุมนครบางยาง ขอเกริ่นกล่าว ราวเรื่องถึงเมืองหนึ่ง สวยงามซึ้ง ตั้งอยู่หว่างภูเขา มีป่าดงสองข้างหว่างพงเลา พร้อมขุนเขา ยาวรี ล้อมสี่ทิศ มีกษัตริย์ ปกป้อง คุ้มครองอยู่ มวลศัตรูมิกล้า มาต่อติด จึงร่มเย็น สดใส ไกลอมิตร ศัตรูคิด ถอยห่าง เลิกร้างไป นามกร โด่งดัง ชื่อยังหาว ตามเรื่องราว กล่าวขาน โบราณไข งามดั่งเทพ เทวา สุราลัย พระทรงชัย กล่าวตรัสดูรัดกุม อันดินแดน แห่งนี้มีเล่าว่า ขุนกังหาว หัวหน้านำพากลุ่ม ล่องจากเหนือลงใต้ไปชุมนุม จึงเรียกว่า นครชุม แต่นั้นมา มีหญิงหนึ่ง รูปงาม ทรามสงวน ผิวเนื้อนวล น่ารัก เป็นนักหนา น้องนารี เนื้อเย็น เป็นภริยา ติดตามมาไม่ยอมห่าง เพราะทางไกล นามกร ของสาว ตามราวเรื่อง ชื่อนางเสือง นารี รูปสีใส ทรวดทรง งามสง่า น่าชื่นใจ อรไทย เคียงอยู่คู่สามี พระนคร แห่งนี้มีแต่สุข ราษฎร หมดทุกข์ยุคสบาย ทั้งเจ้านาย บ่าวข้า ประชาชี ต่างยินดีกันทั่วทุกตัวตน การต่อมา นางเสือง ขนิษฐี อยู่ดีๆ แพ้ท้อง หน้าหมองหม่น หิวแต่ลาบ ซอยไส้เหมือด เอาเลือดปะคน หิวเสียจน น้ำลายกระหายเต็มที จึงเอื้อนเอ่ย เผยข่าวกับท้าวพี่ อันน้องนี้แน่นักคงตักใส หากมิได้กินลาบ ขอกราบลาไกล ต้องบรรลัยแน่นอน ขอจรลา อันเมื่อนั้น ขุนกังหาว ยินข่าวจากเนื้อทอง จึงเรียกน้อง ขุนหาญห้าว ให้มาหา ว่านี่แนะ คนดีของพี่พระยา จงไปหยิบปืนไฟแขนงมา อย่าช้าพลัน ขอให้น้องออกป่าไปล่าสัตว์ เจ้าอย่าขัดนะพ่อคุณ อย่าหุนหัน หากไม่ได้เนื้อเก้งมา ชีวาวัน น้องเสืองนั้นคงไม่รอดหรือปลอดภัย บัดนั้นขุนหาญห้าว พรานไพรผู้ใจกล้า หยิบปืนแขนงมา ประทับลงกับไหล่ เดินดุ่มดุยเรื่อยมา เข้าป่าไพร เห็นไวไวจนลับไปกับตา ขึ้นโนนเนิน เดินจ้องตามองสืบ แลตามหลืบ ช่องคูคลอง เล็งตามผา ทั้งหน้าหลัง เหลียวแล ชะแง้มตา ตามมักคา ป่าดง พะนงไพร แต่ไม่พบ เสือสิงห์กระทิงสัตว์ อย่างหลงพลัด ผ่านมา มาป่าไหน ทั้งอ่อนเหนื่อย เมื่อยล้า ระอาใจ จึงแวะไปเซาอยู่สักครู่เดียว พลันได้ยินสำเนียง เสียงวิหก บินโผผก โผผิน โผโฉบเฉี่ยว บ้างบินขึ้น วนลงตรงที่เดียว จึงเฉลียว ณ ที่นี้มีอะไร พรานพลันลุกทันใด ตรงไปหา ส่งสายตาสายเหลียวดูว่าอยู่ไหน เออนั่นเอง ถ้ำบ่อทอง แสงใสใส จึงตรงไป ดื่มด่ำสุดสำราญ บ่อทองอาน เลี่ยมทองทอง ฉันมองเห็น ทั้งใสเย็น ไออุ่นฟอง มองผ่านผ่าน อาบกินเล่น เย็นอยู่ เพลานาน ช่ำเบิกบาน บ่ายคล้อย ถอยคืนด่าน ถึงเมืองบ้าน ทหารเฝ้า เข้าตรงถาม นี่พ่อหาญก้าม รีบออกไป สู่ไทยอื่น ท่านมิใช่ พวกเราให้เจ้าคืน พร้อมกับปืน แบกไป อย่าได้มา บะ บัดนั้น ขุนหาญห้าว พรานไพร ผู้ใจถึง ร้องด่ามึง ถึงไม่รู้ จำกูหวา ทหารเฒ่า ไม่รับรู้ หลับหูตา ท่านขุนด่า ปี้ป่น พร้อมโยนปืน เอาดูเสีย ให้ดี พวกผีบ้า หัดจำข้า เสียมั่ง ถ้ายังขืน จำไม่ได้ อีกหน เดี๋ยวโดนไฟปืน มัวแต่ยืน ปากค้างอ้า อยู่ว่าไง ดูใกล้ๆทหารนอกหมอบแทบบาท หากสามารถลูบคลำก็จำได้ แต่นี่ท่านเนื้อตัวทองจึงข้องใจ จะจำใครไหนออกดอกคุณเจ้า การบัดนั้นขุนหารห้าวรอท่าอยู่ หน้าประตูลายไทยพบก็อบอุ่น ตัวเป็นทองงามล้ำมาค้ำจุน คงเป็นบุญเก่าหุ้มช่วยอุ้มชู บัดนั้นเล่าเหล่าทหารชัยชาญกล้า เดินนำหน้าเข้าบ้านเรือนชานอยู่ ไขกุญแจ กลอนอกเราดึงประตู แถวเดินหมู่เหยียบย่างเข้าข้างใน บัดนี้ขุนหารห้าวเท้าไทยเข้าไปกราบ บอกให้ทราบเรื่องราวแจ้งข่าวไข แล้วข้าไม่พบเนื้อเก้งสัตว์อะไร หลงเดินไปเพียงพบถ้ำน้ำบ่อทอง จึงได้แวะบ่อทองน้ำถ้ำหมื่นหิน ข้าอาบกินเอิบอิ่มจนหายหม่นหมอง พอตะวันแดงซาฟ้าสีทอง สีเรืองรองใกล้ลับตาจึงกลับมา เจ้าข้าขุนกังหาวเจ้าเมืองผู้เรืองเดช ให้สมเพศเมียรักเป็นนักหนา จึงกล่าวปลอบคนดีของพี่ยา อย่าโศการ้าวรานเพราะการกิน พรางถามข่าวกล่าวขานขุนหารน้อง พบบ่อทองทองปนน้ำในถ้ำหิน บอกพี่หน่อยว่าอยู่ไหนจะไปกิน ให้โสพินพราวพร่างมีร่างนวล นอนนอนตื่นหวนค่ำคืนให้กระยิมใบหน้าอิ่มเบิกบานสำราญดี ส่วนพรุ่งนี้เราต้องมีผิวทองนวล ก็สมควรเป็นดั่งเจ้าท้าวพระยา รุ่งอรุณแสงทองเริ่มส่องฟ้า ไก่ขันท้าทิศทั่วถิ่นออกบินหา ท่านขุนตื่นเร็วไวไม่ชักช้า ลุกล้างหน้าแต่งตัวไม่งัวเงีย ใจละเหี่ยขุนหารน้องนอนนิ่งไม่ติงไหว ม้อยหลับไปม้วนขดตัวจึงหัวเสีย ลืมตาตื่นบิดตัวทำคลอเคลีย กลับอ่อนเพลียง่วงหับหับแล้วหลับไป เอ๊ะ ไอ้หาญมึงนี้ทำขี้ขลาด กูตวาด อยู่หมับหมับยังหลับไหล ตื่นตื่นตื่น ล้างหน้า มัวช้าใย กูจะไป ชุบบ่อน้ำ ถ้ำบ่อทอง เมื่อครานั้น สองพี่น้อง กระวีกระวาด เดินอาดอาด ปราดเปรียว เหลียวหิ้วของ ได้แล้วเดิน มุ่งไป ด้วยใจปอง ด้วยหวังทอง เลี่ยมติดตัว เมื่อกลับมา ครั้นไปถึง กลางป่า พนาเวศ เดินสังเกต ด้นด้าน ช่วยกันหา ตามโขดเขิน เนินสไลสายไปมา หาทารา ถ้ำบ่อหิน อยู่ถิ่นใด ยามเมื่อนั้น สองพี่น้อง เดินเรื่อย จนเมื่อยขา หอบเหนื่อยล้า เพราะเราขึ้นเขาใหญ่ บ่นพึมพำ ถ้ำทองหิน อยู่ถิ่นใด มันทำไม ให้ซ่อนเร้น ไม่เห็นมี พอตะวัน ใกล้ลับกับภูผา เสียงนกกา แจ้วแจ้วร้อง ก้องป่าที คล้อยค่ำเดิน ขึ้นลง ตัดพงพี จรลี บึ่งอ้าวอ้าว ยังวังเวียง วกวนเวียน เรียนเงื่อนงำ คำอ้างกล่าว ขุนกังหาว บุญหนัก ผู้ศักย์ใหญ่ ตัวเรายัง คลางแคลง เคลือบแฝงใจ ว่าทำไม ไม่เห็น เช่นพูดกัน บ่อทองอัน กลางป่า ที่ว่านี้ ไม่เห็นมี ยายแกล้ง มาแซงสรร ชอบพูดจา เพ้อพกโก โกหกกัน แล้วก็พลัน กลับกรอก หลอกลวงข้า คิดขึ้นมา ว้าวุ่น เพราะครุ่นหนัก ยายน้องรัก ดูแคลน จึงแหนหวง ทำไมหนอ น้องข้า จึงกล้าลวง สิ่งทั้งปวง คิดคิดมา มาปิดเรา ฝาทะมึน ขุนกังหาว เจ้าเรืองฤทธิ์ ลืมยั้งคิด ทุกอย่าง ระหว่างเขา ว่าต่อไป ไม่ต้อง เป็นน้องเรา รีบขนเอา เสื้อผ้า หนีหน้าไป อย่าได้อยู่ ให้เห็น ดูเหม็นหน้า คนชั่วช้า ขี้เมา เฝ้าอาศัย เก็บข้าวของ เดี๋ยวนี้ ไปให้ไกล คนปะไร ใจชั่ว ตัวกาลี